นี่นะคะจะเป็นทีมชายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแข่งสวดมนต์หมู่สรพัญญากันนะคะ ซึ่งมีกำหนดแข่งรอบระดับประเทศนะคะ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ แต่มันจะมีคนหนึ่งนะคะในทีมชายนะคะ ที่จำบทไม่ได้เลยค่ะ ก็คือเวลาท่องไปก็จะถามเพื่อนว่าบทต่อไปคืออะไรคืออะไรคืออะไร คือเขาจำเขาจำไม่ได้ อ่ะคุณครูก็เลยว่าให้เพื่อนนะคะ ช่วยช่วยสอนเขานะคะ ว่าเขาจะได้รู้นะคะว่าทั้งหมดอ่ะ บทสวดจะมีทั้งหมดสิบบทนะคะ ว่าเริ่มตั้งแต่บทอะไรจนถึงบทอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะจำได้ไหมคะอ่ะเริ่มค่ะ
บทที่หนึ่ง
อรหัง
ที่สอง
นะโม อิติปิโสองค์ใดสวากธรรมสุปฏิปันโน ทรงใด
เรียนมาก
ฟ้าพุ่งฟังเงือก
อ่าอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะ
อรหัง นะโมอิติปิโสองค์ใดสวาก สุปฏิ ธรรมะ สุปฏิปันโน ฟ้าพุ่งฟังเงือก
ผิดผิดผิดข้ามส่งใด
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ข้ามส่งใดข้ามส่งใดข้ามส่งใด
อรหังนะโมอิติปิโสองค์ใด สวากธรรมะ
ธรรมะอะไร
สุปฏิปันโน
ไป
สง
ทรงใด
ก็
สวาก
สว่างไปแล้ว
สว่างเลย มึงไปพูดทำไมให้มันจำเอง
จำไม่ได้เลย
อันนี้นะคะครู อันนี้คือเราคือเราไม่ได้เฟกอะไรนะคะ เราอัดกันสดๆเลยนะคะ เป็นจริง ๆ ค่ะ เขาจำไม่ได้
สวาก ธรรมะ สุปฏิปันโน ทรงใด ฟ้าหุ่งฟ้าเมือก
เออ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะอีกรอบหนึ่ง
ไม่เป็นไร
ท้ายสุดท้ายเราก็
ถ้าเธอจำได้มันก็จะจำได้ตลอดค่ะ
เดี๋ยวพอตอนยังจำไม่ได้
อ่ะ
จำไม่ได้ดู
หัง นะโมอิติปิโสองค์ใด
เรียนรู้แล้ว
สวากธรรมะ ทรงใด
ผิด
ผิดผิด
ไม่น่า
ธรรมะธรรมะเสร็จแล้วอะไรธรรมะ
มาเสร็จแล้วอะไร สว่างมาจากไหน
ว่าไปแล้วก่อนธรรมะอะไร
อันนี้นะคะเขามีปัญหาตรงนี้จริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เขาชอบถามตอนสมุดกี่บทแล้วมันกี่บทเลยกี่บท
พอพอ
เขาก็เลย
ซึ่งซึ่งเราจะแข่งกันวันที่เจ็ด
ผมจะมาแข่งความความ สมองสั้นของเขานะ
เอ๊ะ
โอเคค่ะอย่าไปซ้อมกันหลังบ้านก่อนนะคะ ให้เขาจำให้ได้นะคะ เวลาไปสวดจะได้ ราบรื่นนะคะ ไม่มีอุปสรรคนะคะ